สวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ มาเปิดคัตเตอร์กันนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคัตเตอร์ติด Run to อะไรเอ่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ Shoe Fast เก้าสิบห้า Train Hard หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ Shoe Fast เก้าสิบห้า By Heart ผมว่าน่าจะเป็น By Heart มากกว่านะครับ คือกล่องสีน้ำตาลแวบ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  อะไรเอ่ย ถนน Altra นะฮะ น่าจะทายกันถูกนะว่าเป็นรองเท้าอะไร นี่ รองเท้ากระดูกเท้า อ่ะ มาดูกัน Altra Escalante Racer สอง นี่ แต่ ที่ป้ายไม่ได้เขียนไว้นะว่าสอง เขียนว่า Escalante Racer เฉยๆ นะ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีอยู่คู่หนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็น Racer หรือเป็น Escalante สี่ ที่ตรงนี้มันสะท้อนแสงนะ เอาไว้เวลาวิ่งกลางคืน ฮึบ Upper สวยนะ คือไปลองแล้วแบบชอบเลย เนี่ย พรุนมากๆนะ เห็นไส้เห็นพุงหมด เห็นนิ้วไหมครับ เชือกสีหวาน นะเชือกก็ เชือกน่าจะเหมือนกัน เชือกเหมือนกับ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้ว่าเข้าใจไปเองหรือเปล่านะ คือเขาน่าจะออกแบบมาให้ มัดเชือกไว้แล้วสวมได้นะฮะ ถ้าถ้าใช้เป็นรองเท้า sneaker นะ คือดึงสวมแล้วมันจะ ยืดนิดนึง แล้วก็สามารถดึง ดึงเท้าสวมเข้าไปง่ายๆนะครับ เบาไหม สี อันนี้จะออก ขาวเทาๆนิดๆนะ ไม่ได้เป็นขาวจั๊วะแบบ รุ่นเดิม รุ่นปารีสอะไรเงี้ยอันนั้นจะขาวชัดกว่านะ ก็ดูคมเข้มนะครับ อ่ะดู ชั่งน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะ สิบเอ็ด ยู เอส สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะ ไม่หนักไม่เบาก็เป็น ประมาณ เขาเรียกว่าอะไร Lightweight Daily นะก็ออกแนว Lightweight Daily นั่นแหละ ตามสไตล์เขานะครับ stack ยี่สิบสอง อืม ผมมีความรู้สึกว่าโฟมมันแน่นกว่า <laughs> ทั้งที่จริงๆเขาบอกว่า เป็นโฟม เป็นโฟม eco นะ เป็นโฟมเดียวกับ Escalante สี่ เนี่ย ลองดู ลองไปดูคลิปเทียบกันเอานะ ค่อนข้างแน่น นะ แน่นกว่านิดๆ เดี๋ยวมาดู insole กันว่าเหมือนกันไหม insole เหมือนกัน นะ insole อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดก็คือมันเป็น insole ของพวก Vanish นะครับ ก็คือเป็น insole ตัวท็อปนั่นเอง จะไม่เหมือนกับ ผมจำไม่ได้นะ ว่า Racer ตัวเก่าเป็นไง เดี๋ยวว่างๆจะเอามาเทียบให้ดูกับ Racer ตัวเก่านะ ลิ้นยืดได้ คล้ายกัน คล้ายๆกับ Escalante สี่ นะ ก็ได้เปรียบตรง รูพรุนนะ พอลองใส่มาแล้วมันใส่สบายมากๆนะครับ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Altra อีกอันหนึ่งนี่ เว้าตรง ใต้ตะตุ่ม ดู heel counter ซิเป็นยังไง มีนะ ไม่ใช่ไม่มี มีบริเวณนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแข็งแข็งนะ แต่ไม่ได้แข็งมาก อ่ะก็พอประมาณ พื้น เหมือน Escalante สี่ ถามผมนะ ผมไม่รู้ ผมมีความรู้สึกว่า ยางของ Racer เน้นแน่นกว่า ก็เป็นยางนุ่มหนึบแบบ Escalante สี่ แต่ผมว่ามันแข็งกว่านิดๆนะ น่าจะเน้น Response ที่มากขึ้นมากกว่า อ่ะ ลองแงะให้ดูกันเลย หลุดไหม ไม่หลุดนะ แงะให้ดูแล้ว อ่ะ ไม่หลุด เนี่ย รองเท้าเวลางอผมรู้สึกว่ามัน มีความแน่นกระชับมากกว่า Escalante สี่ นิดๆ เนี่ย พอบิดแล้วจะรู้สึกได้เลยว่า รองเท้าบิดได้ ยากกว่า Escalante สี่ ค่อนข้างชัดเจนนะ น่าจะเป็นเขาน่าจะจูนมาต่างกันเล็กน้อยนะ อันเน้นความนุ่มนวลสบาย อันนี้เน้นความซิ่งนะครับ ก็ตามชื่อนะ Racer ปึ๊บ ไม่มีคาร์บอนนะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น รองเท้าไม่ได้อ่อนจนเกินไปนะครับ ไม่ใช่งอมาแล้วงอแล้ว หัวกับท้ายติดกันนะ นี่ต้องใช้แรงพอสมควรนะ ไม่ได้ใช้แบบไม่ใช่ว่าไม่ต้องออกแรงเลย รองเท้าน่าจะตอบสนองดี มีการ response ดีนะ เออ น่าจะต่างกันนะ เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง Escalante สี่ วิ่งแล้วนะครับ วิ่งไปแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะ เทียบให้ฟังกันกับว่า จะซื้อคู่ไหนดีระหว่าง สี่ กับ Racer นะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็เหมานะ ตามสไตล์ละกัน ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะครับ ทุกช่องทางทั้ง YouTube Facebook อะไรก็แล้วแต่นะ กดไลค์กดกระดิ่ง กด Subscribe กด Follow กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะ กับช่องของคนบ้ารองเท้า สวัสดีครับ